มีเกมมานำเสนอนะคะ เป็นเกมโดมิโนนะคะ พัฒนาการ ฝึกออกเสียงนะคะ เกมนี้จะช่วยให้เด็กจำพยัญชนะภาษาอังกฤษนะคะ เทียบภาษาไทยให้เขาดู เพราะว่าเด็กที่เรียนอ่อนหรือเรียนช้าหรือเด็กสมาธิสั้นนี้ เขาจะจำไม่ค่อยได้นะคะ เกมโดมิโนนี้จะช่วยได้ดีมากเลยค่ะ ตอนนี้เกมอยู่ในมือเด็กนะคะ เกมนี้คุณครูยังไม่มีเวลาทำให้ดูนะคะ ก็จะเล่นให้ดูก่อน เผื่อมีครูที่ดูแล้วเข้าใจก็สามารถทำเองแล้วก็นำไปสอนนักเรียนได้ เดี๋ยวเวลาว่างๆ เดี๋ยวครูมีเวลาก็จะทำให้ดูทีหลัง แจกเลยค่ะ เด็กจะชอบเล่นเกมนะคะ จะสนุก จะมีความสุข เพราะนั้นถ้าเราทำเนื้อหากิจกรรมนะคะ มีเกมแทรก ก็จะเป็นที่ชื่นชอบของเด็กนะคะ ครบแล้วยังลูก ครบแล้วหันหลัง หันหลังแล้วก็เป็นไม่ต้องเรียงไกลกันมากค่ะ ก็เรียงเพื่อให้ มันสะดวกนะคะ ให้ความสะดวกกับตนเองจะได้ค้นหาได้ง่ายนะคะ อ่า ก็เรียงกันเอาไว้ลูก พี่ภูเสร็จแล้วยัง อืม เรียงไหนพี่โอ พี่โอเสร็จแล้ว อ่ะ เริ่ม ใครได้ตัวแรก ตัวแรกของเกมก็คือตัวอักษรนะคะ
นี่ค่ะ
อ่า เราลงได้เลยลูก
บี เบ บอใบไม้
อืม
H H ฮอนกฮูก
ชิดกันเข้าไปหน่อยลูก เออ โอเค นั่นแหละ ชิดเหมือนข้างเหมือนเมื่อกี้นี่ เอา อ่า โอเคค่ะ
จีก็กอไก่ จีก็กอไก่
อ่า โอเคค่ะ
อา รอเรือ
โอ้ อย่าทำแรงลูก มันกระแทกเข้าไป อย่าหมุนเข้าไป
F
อย่าหมุนเข้าไปหาตัว
ฟอฟัน
อักษรนะคะ
F F ฟอฟัน
อ่า เอาตัวอักษรเข้าไปข้างในเลย ง่ายไหม
M มอม้า
อ่าพูดด้วยนะคะเป็นการ
K K คว
ฝึกความจำ
คอควาย
เคเคคอควาย
พูดได้อันสุดท้าย N นอหนู
อืม
D ด ดอเด็ก
ดึงเคเคอคอควายออกหน่อยลูกมันทับคอควาย
Z Z ซอโซ่
ไหนโซโซโซอยู่กับใครลูก กับพี่ภู
Q
เอ้าทำไมห่างกันล่ะคะ
Q U cover คอควายวอแหวน
อยู่กับพี่ภู
ทำไมหนูไม่หมดเลย
เอ้าทำไมแยกกันอยู่นะคะ ชิดกันนิดหน่อย
แต่ผมเหลือสามสุดท้าย L ลอลิง X X คอควายซอโซ่
ออกเสียงใหม่สิออกว่า
X X
อ่าพูดเร็วๆเป็น X นะคะ
J J จอจาน
เห็นไหมขมวดได้นะคะ ก็ไม่เปลืองเนื้อที่
ยอยักษ์
นะ
P P พอพาน
อย่าไปชิดรอเรือบ้าอันมากลูกมันจะไม่เป็นแถวของแถวรอบสองนั่นแหละ ครบแล้วยัง หมดแล้วยังคะ ยังเหลือ
วอแหวน
ชอบเกมนี้ไหม
ชอบค่ะ
อืมเอาวอแหวนอย่าทับนะลูก อ่าโอเคค่ะ
S ซอโซ่หรือสอเสือ
เอ้าหันเข้าไปละ ตัววอแหวนเป็นของอะไรคะ
W วอแหวน C ค คอควาย
วอแหวนเข้าไปค่ะ
T เท ทอทหาร
จบจบแล้วใช่ไหมคะ
จบแล้วค่ะ
เอาไหนออกเสียงใหม่สิบีบ
B บอใบไม้
X
H ฮอนกฮูก G ก กอไก่ R รอเรือ F ฟอฟัน M มอม้า K คอควาย N นอหนู D ดอเด็ก Z Z ซอโซ่ Q U คว คอควายวอแหวน L ลอลิง X X คอควายซอโซ่การัน J เจ จอจาน Y เย ยอยักษ์ P เพ พอพาน V ว วอแหวน
ไม่ใช่วอแหวนค่ะวอแหวน
วอแหวน S ซอโซ่ สอเสือ W วอแหวน C ค คอควาย T ท ทอทหาร.